กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามื้อนี้เฮามาอยู่กับพ่อคุ้ยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาไม่ก็เด้อพี่น้องเด้อ
มาอีกแล้วพี่น้องฟ้องปลายชาวไทยแลนด์ทั้งหลาย
ครับผม
อ่ะมาสองเมื่อติดกันเฮี้ยงกันซองลอง
ครับ
ในวันที่5กรกฎาคม2567เด้อ
ครับผม
EP ที่66
EP ที่66แล้วเนาะเอาบานนี้พี่น้อง
แมน เอา ก่อนอื่นขอบบุญขอบคุณ CFFC พญายไก่คลิปที่65แม่ทองแรกเด้อ
ครับ ครับ
ไปหาพอทวีอำเภอเมืองขอนแก่นเฮา
ครับผม
แม่โตที่สองไปหาแม่ทองมีเด้อ
ครับ
ทองมีอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ
ครับ
พญายไก่โตที่สองอันข่อยบ่มีโตโฟโตเถิก
อืม
บ่มีโตเถิกจับสัตว์กะบ่เก่งให้เจ้าจับสัตว์ให้ข่อยแล้วก็ผสมเพชรตะวันให้ข่อยนี่เด้อ
ครับผมก็คือโตเป็นแม่สาวพร้อมผสมเนาะ
จัดไป
ครับผมอีแม่เพิ่นก็บอกว่า ผสมเพชรตะวันไว้ให้นำแล้วก็จังเอาไปส่งเพิ่น
แม่นมักตัวใดบอกพ่อใหญ่ไก่ได้
ครับผม ครับ
สบายโก
ก็คือชุดบางหันก็คือติดมัดจำไปหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบบุญขอบคุณให้คำคุณเด้อ
ครับ
ออกแม่แพ้ลูกหลายๆผู้ได้เอาไปท่องก็ได้
ครับผม
เมื่อนี้มีนำเสนอสองรายการเด้อ
ครับผมเอา
เอาแม่แรกแหกมัน
ครับ
แม่แรกในความสูงของเพิ่น147บวกลบเด้อ
โอ้ ครับผม147บวกลบนะครับเด้อ
ซื้อสองบัตรได้สาม
เนี่ยพี่น้องเป็นชุดแม่ลูกเนาะซื้อ2ได้3เด้อพี่น้องเด้อ
เอาแม่เพิ่นสถานะนี่เพิ่นท้องแล้วเด้อ
ครับผมแม่เพิ่นตอนนี้คือเพิ่นท้องแล้วพี่น้อง
แม่นท้อง3 เดือน
ครับผมท้องได้3 เดือนนะครับพี่น้อง
ท้อง3 เดือนกับผู้ใดบัดตี กับมังกรฟ้าเด้อ
ครับ เนี่ยพี่น้อง
เป็นกล้วยเผือก
โอ้เพิ่นใส่สายเผือกเด้อพี่น้องเด้อ
มังกรฟ้าเป็นผู้ใด
ครับ
พ่อแก้วฟ้าแม่สวยเด้อ
ครับผมโอ้สถานะแม่เพิ่นคือเพิ่นท้องกับพ่อพันธุ์เผือกเด้อพี่น้องเด้อกับแก้วไอ้มังกรฟ้า
เอานี่นี่ แมน ลูกสาวเพิ่นได้6 เดือน
ครับผมเป็นลูกตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อลูกตัวติดเพิ่นนี่เป็นลูกตัวแรก
แมน เป็นลูกท้องสุกอันนี้ก็มีใบอีกคือกัน
เป็นลูก เป็นลูกสาวของพ่อทองสุขเด้อพี่น้องเด้อ
เบิดนี่ล่ะเนี่ย
ในวัยจักเดือนก็พ่อ
6 เดือน6 เดือน
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเลยครับในวัย6 เดือนเด้อพี่น้องเด้อโอ้
6 เดือนลูกสาวท้องสุกเด้อโอ้ยห่อนแดดแต่พี่น้องเอ้ย
แข้งขาไปพี่น้องมึงต้นโตพี่น้องเนี่ย
นะ ท้องสุกนี่ท้องสุกนี่
ครับผมเนี่ย
ทรงลูกก็คิดว่ามันโอเคพ่อโชคกระบี่แม่เพนเด้อวิไลฟาร์ม
ครับผม
เอา
เนี่ยพี่น้องก็คือสุด3หัวใจเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อสองได้สาม
ลูกเพิ่นนี่ในวัย6 เดือนเป็นลูกตัวเมียพี่น้องเบิ่งครับผม
โอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งซอยข่อยรวดบาทนี่พี่น้องอุ่นตุนดูเบิ่งผุด
สีผิวพี่น้อง ครับเนี่ย
เบิ่งข้อเป็นลั่นเป็นลั่นอีกแล้วนั่น
เบิ่งเลยพี่น้องคุณ
มาหลามายางยาง
เนี่ยเอาจุงวนคือเทิงๆผมเลยก็ได้พ่อจุงวนพาเพิ่นไปเทิงๆเลยครับ
มามามา มา
เนี่ยเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อแข้งขาเล็บเล็บดีพี่น้องกล้วยน้อยตัวนี้
เอา
เบิ่งรถพุ่นพี่น้องเบิ่งช่วงท้ายครับ
มา มามา มาหลามา
พุ่นท้ายใหญ่ๆเลยพี่น้องเด้อพุ่นเบิ่งท้ายเพิ่นครับผม
เอ้ย มามา
สีชมพูองต้องเลยเนาะพ่อเนาะ
เป็นหยังคือควายตัวนี้คือติดสีแชมพูวะตี
ครับเนี่ยพี่น้อง
เพิ่นเป็นควาย ไอ้เจ้าของเก่าเพิ่นเป็นข้าราชการเด้อ
โอ้ครับผมเนี่ยโตแม่เพื่อนนี่
เนอะ
ที่จริงเพื่อนก็เป็นควายสีควายไทยเฮานี่แหละเนาะพ่อเนาะ
ควายไทยละ
อ่า
ถือแดดบ่พออาทิตย์นี่ดำปกติเพราะว่าควายบ่ออกคอกเพิ่นรับราชการเป็นครู
อืม ครับ ครับ
บาดนี้เพิ่นก็สีบ่มีเวลาเพิ่นก็บอกข่อย ไปซื้อมาข่อยก็เลยเอามานี่ล่ะ
อืม ครับผม
ผิวหนังเพิ่นเลยเป็นสีชมพู
เนี่ย ครับเป็นควายของคู่เพิ่นเลี้ยงเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพิ่นเลี้ยงขังคอกเด้อพี่น้องที่จริงแม่เพิ่นน่ะก็เป็นสีคือควายเฮานี่แหละสีดอกเหล้าธรรมดานี่แหละพี่น้อง
แม่น
พี่แต่ว่าเพิ่นหิง
ควายบ่ค่อยออกแดด
ครับเพิ่นบ่ได้ออกคอกคือเที่ยเพิ่นมีแต่ยามมื้อแลงเพิ่นเกี่ยวหญ้าให้กินพี่น้อง
บ่ ออกคอกเกี่ยวหญ้า
เนี่ย โอ้พี่น้องอนาคตนี่150เด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่นนี่
แม่น 150 บ่อยู่
ตอนนี้ ก็คือ147แล้วมาพ่อ
แม่น
ฟันแท้คู่เดียวมาพ่อ
ฟันแท้ดึงคู่เอามาเบิ่งหน้าตามา
นี่ พี่น้องนี่ครับผมฟันแท้หนึ่งคู่เด้อพี่น้องเด้อตัวแม่เพิ่นนี่ครับผม
สีแซมพู่นี่มักแกเหรอ
เนี่ย พูดพี่น้องเบิ่งครับผม
เอาตาแต้ม แก้มเจ้ากระจำเอา
ตาแต้มแก้มจ้ำมีอ่องข้อมีเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
เบิ่ง พูด
เพิ่นเป็นควายไทยเฮานี่แหละพี่น้องพิแต่ว่าเจ้าของเก่าเพิ่นเลี้ยงเพิ่นเป็นคู่เนาะเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาเพิ่นเลี้ยงขังในคอกพี่น้อง
เพิ่นเป็นข้าราชการมุเจ้าก็สิพ่อเข้าใจเอาเบิ่งต้นเขา
เพิ่นเลี้ยงขังในคอกพี่น้องเบิ่งเขาครับผม
เห็นบ่นั่นเขาไอ้มีอันเดียวเด้อ
เนี่ย โอ้ยหน้าเขานี่ตกขั้นส่วนพี่น้องนี่เป็นควายที่โครงสร้างใหญ่มากพี่น้องแม่เพิ่นนี่ครับ
งามงาม ใหญ่ใหญ่ พุ่นเห็นบ่
โครงสร้างใหญ่ๆเลยครับผม
เบิ่งเหมือนเบิ่งลูกมันพุ่น
เนี่ยพี่น้องครับผมให้เบิ่งตัวลูกเพิ่นครับ
เบิ่งลูกเพิ่นเนาะพุ่นพุ่น พุ่น
ลูกสาวของพ่อท้องสุกในวัย6 เดือนครับ
ลูกเพิ่นก็สีแชมพูดี
เนี่ยพี่น้องลูกนี่สีบ่คือแม่เด้อสังเกตเลยครับผมเนี่ยเบิ่งเนี่ย
นี่ขนน้ำนมกำลังทาย
โอ้กำลังเปลี่ยนขนเนาะพ่อเนาะ
นี่น้องกำลังเปลี่ยนเป็นสีเริ่มเป็นออกสีนั่นแล้ว
มาหู้แต่ละพ่อเบิ่งได้ละพี่น้องเบิ่งแข้งขากีบเล็บกีบเท้าบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่
นั่นเห็นบ่
เบิ่งเลยครับผมผุนกำไลพี่น้อง
โอ้ยอีหลาไปออกแดดนี่ได้บาดนี่
ผุนขวัญดีครับผมนี่
ขนงามโพด
ขวัญดีพี่น้องเกี่ยวมาตกสวงครับ
เป็นคู่ โอ้ ขนข้างนี้มีสอง
โอ้เนี่ย
ขนข้ามใบหาบเงินหาบทองแล้วก็
ครับ
เกี่ยวโต๊ะกันนี่เป็นสามข้างนี่
เนี่ยพี่น้องเบิ่งตัวแม่เพิ่นนี่ก็เป็นกล้วยที่อ่างใหญ่ครับเบิ่งเลยครับ
อันข้างนี้มีสอง โอ้งามดูดอกพี่น้องเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยหน้าตา
มาหู้แต่ละพ่อ
โอ้คือหยังนี่กล้วยตัวนี้
หู้จับโอ้ขวัญคูหนึ่งทั้งหนาเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นสิบ่มีเวลาเลี้ยงคือว่าราชการเนาะ
นี่ครับ ครับขวัญคูงามๆเลยครับผม
เพิ่นเป็นข้าราชการเพิ่นเกี่ยวตาหญ้าให้กินได้ออกเป็นสีนี่
เนี่ย พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อผู้ใดที่กำลังมองหา
แต่ว่าอยู่กับเฮาเฮาก็เลี้ยงถืกแดดถืกหยังแหน่
ครับ
เฮามันก็สิเมินออกเป็นสีดำตามธรรมชาติของกล้วยเพิ่น
อืม ครับ ก็คือเพิ่นเลี้ยงก็คือว่าแล้วเนาะเพิ่นเลี้ยงบ่ค่อยมีเวลาเนาะก็คือมีแต่อยู่ในคอกพี่น้อง
บ่มีเวลา โอ้ยกล่องคู่หนึ่งงามๆพี่น้องนี่คุณ
พี่น้องเบิ่งคูเด้อครับ
ละ ไป
เชื่องๆเลยเด้อพี่น้องเนี่ยเบิ่งแม่ครับ
ออกแดดจักหน่อยเด้อบาดนี่สีเจ้าจัง
อุ้ยเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาพุ่น
เห็นบ่
สูงแฮงพี่น้องผู้ใดได้ไปนี่ครับผม
ใน 6 เดือน โอ้เอางามเพิ่นงามโต
เนี่ยเอาไป <laughs>
แต่แม่เพิ่นก็คิดว่ามันสิ150กว่าพุ่นละ
ครับอนาคตทั้งหน้านี่บ่แน่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นฟันแท้คู่เดียวเองเนาะพ่อ
แม่นไป
ฟันแท้คู่เดียวแล้วบัดนี้ก็โอ้สุดนี่ก็ถือว่า
โอ้งาม
คุ้มบ่คุ้มก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้อง <laughs>
เอาเปิดไว้ 79คะแนน บอกรถ
พี่น้องเปิด 79,000 บาทเองพี่น้อง เนี่ยได้3หัวใจเลยพี่น้องเด้อแล้วก็สายเลือดดีๆครับ
ข่อยได้มาถือข่อยก็ขายถือ
เนี่ยพี่น้อง
<laughs> ปันพี่ปันน้องก็สติเว้าเฮ็ดหยังกันฮักแพงแบ่งปัน
ครับผมฮักแพงแบ่งปันคือว่าล่ะพี่น้องได้มาถือเข้ากับเปิดถือคือว่าล่ะครับผม
นั่นล่ะเนาะ แมนก็ไปกันได้ก็ตาม
ครับ
ไอ้ราคาตามปัจจุบัน
ครับ
เนาะ
ตามเนื้อผ้าเพื่อนน้ำพี่น้องตามเนื้อผ้าน้ำครับผมเฮาก็เบิ่งเอาให้พี่น้องเบิ่งเอา
ตามเนื้อผ้าน้ำ พูด อันคุ้ยตัวแม่เพิ่นนี่ก็นี่ตัวผลิตนี่ก็เบิ่งรถการส่งนม
ครับผม
มุเจ้าเบิ่งแม่ล่ะมาหยังมาให้เพิ่นเบิ่งได้หวะ
เนี่ย จัดทางงามให้พี่น้องเบิ่งได้ล่ะ
นะ
ยืนงามๆเลยครับบัดนี้เอา
เอาไป เอาอีกไป
เบิ่ง
นั่นเห็นบ่
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
นั่นเห็นบ่
ดีงาม งามบ่งามก็ให้พี่น้องได้เบิ่งเอา
งามเพิ่นงามโตอีกละ
งามเพิ่นงามโตก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องผู้ที่เบิ่งแหละครับผม
เอา147บวกลบทองแล้วเด้อคอยรับประกันให้
ครับ
ทองกับคุ้ยเผือกเพิ่นมักคุ้ยเผือกคุ้ยเผือกกำลังมาแห้ง
ครับผม
เอาตามใจหมู่เจ้ามักคุ้ยเผือกคุ้ยดำแต่ว่าเพิ่นผสมคุ้ยเผือกให้แต่ว่าอาจสิออกมาเป็นคุ้ยดำกับบ่จัก
ครับ ครับผม ครับ
อันนี้คอยก็บ่การันตีให้ได้เด้อ
ครับผมก็คือเฮาเบิ่งบ่ได้เนาะอยู่ในท้องเนาะเฮาก็รู้แค่ว่าเพิ่นท้องแล้วแล้วพี่น้องเศร้าก็เห็นแค่นั้นบ่รู้ดอกว่าเพศสิเป็นตัวผู้คือตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ
เอา แมน แมน โอ้ยอีหล่าได้ออกแดดแท้เจ้าบัดนี่
<laughs> โอ้ถือว่า
ได้มาเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนหยังใหม่เบิดนี่
ครับ
คือได้สายสิญจน์เหนียวมาใหม่ๆก็ได้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่มีเวลาล่ะราชการก็เจ้าก็ไปเฮ็ดแต่งานแต่หยังไป
เนี่ย พี่น้อง ครับผมเอา
ก็ธรรมดา
ครับผมก็บ่เป็นหยังเอาผู้ใดได้ไปก็เอาไปเพิ่นไปใส่แดดนอนน้ำใสเด้อพี่น้องเด้อ
ไปนอนน้ำ
สีผิวเพิ่นก็สิได้เปลี่ยนออกงามๆให้พี่น้องบัดนี้ครับผม
แมน แม่นแท้งเคลือบช็อกโกแลตเกียกขี้ตมแห้งมัก
ครับผม
<laughs> แวกเบงสั้น
เอาพ่อเปิดเท่าไหร่ก็พ่อ
79คะแนน
พี่น้อง
<laughs>
สดสดใสๆพี่น้องอนาคตไกลแน่นอนครับผม
เอา ซื้อ2ได้3บ่ต้องไปซัดไปเสื่องไม่บ่ต้องไป
ครับ เนี่ย
ว่าที่ขึ้นย่ำไหนเนาะบ่ได้ไปสังแกงขอสังเกต
ครับ ครับผม
ความสูงเพิ่นก็มาได้ไก่หมู่เจ้าไปพัดไปเพี้ยนเอาบาดนี้เด้อ
ครับผมพี่เบิ้งเลยครับผมเนี่ยเอายืนนิ่งๆแบบนี้พ่อเอาขาหนาเพื่อนครับ
เอ๊บ
เนี่ยให้พี่น้องได้ตัดสินใจเอาเด้อครับเด้อ
มา
นี่ก็คือซื้อไปนี่ก็คือบ่ต้องไปซัดไปเสื่องยากพี่น้องก็คือได้ 3หัวใจแน่นอน
แมน แมนคันลูก
ครับผมเปิดไว้ในราคา
79
79,000 บาทครับผม
แมนคันลูกบ่กินนมก็จะซื้อ
ครับผม
<laughs>
เอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับ
ครับ
เอาครับผมมาพบกับตัวที่2นะครับ
ครับ
ครับผมตัวที่2นี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงพ่อ
เอาควายแม่นี่เด้อความสูง142บวกลบเด้อ
โอ้พี่น้องเอ้ย
สถานะเพิ่นผสม ได้35เมื่อกับช้างอุดร
สถานะนี่คือผสมมากับเจ้าของเก่าเพิ่นเด้อพี่น้อง
แมน
ได้35วันกับพ่อช้างอุดรครับผม
นี่ ช้างอุดรหมู่เจ้ากะสิพ่อหูจักเนาะพ่อช้างอุทัยแม่ช้างหนองบัวลำพูเด้อ
ครับผม พี่น้องเอ้ย
ได้35เมื่อกับมือนี่ละ
ครับ
ผสมมาน้ำเพิ่น
ครับ นี่ก็คือให้พี่น้องไปรุ่นอีกต่อหนึ่งเนาะ
ไปรุ่นเอา
ครับผมเอาไปล่ออีกจัก10
คุ้ย
กว่ามือครับผม
พาลูกไว้แล้วตัวหนึ่งเด้อ
ครับผมนี่ก็คือเพิ่นได้ลูกมาตัวหนึ่งสายได้พ่อแม่เพิ่นนี่
สายเพชรอุดรล้านเปอร์เซ็นต์
เป็นสายเพชรอุดรพี่น้องสายอ่างมาบวกกับความสูงนะพี่น้องเด้อบานนี่
ลูกตัวแรกเพิ่นเป็นตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เป็นลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อลูกตัวแรกเพิ่นพี่น้องเบิ่งเพิ่งไข่เบิ่งใหญ่เด้อพี่น้อง
เบิ่งนมเพิ่นนั่น
โอ้ โถสายอ่างสายโอ่งแดงแล้วว่าง่ายๆแล้วพี่น้อง
แม่หมูตุ๋น
แม่หมูตุ๋นเนาะท่านพี่น้องซื้อเพิ่นเนี่ยเบิ่งพ่วงหางพี่น้อง
หมูตุ๋น
โอ้ยสีดอกเหล้างามพี่น้อง
ซื้อเพิ่น แต่ว่าซื้อเก่าแม่เพิ่มทรัพย์ว่าท่าน
โอ้ซื้อเจ้าของเก่าเพิ่นว่าแม่เพิ่มทรัพย์
เอามาอยู่กับข่อยข่อยก็เปลี่ยนซื้อใหม่แล้วเนาะ
พี่น้องป้า
ข่อยซื้อมาแล้วแม่แม่นบ่สั่น
ครับผมเอาแต่เป็นไปอยู่น้ำพี่น้องพี่น้องก็สิเปลี่ยนซื้อมาอีกแล้วบัดนี้พี่
ได้มันเป็นสิทธิ์ของหมู่เจ้าดิ
นั่นแหละ โอ้ยพุ่น พี่น้องเอ้ย
อยู่กับข่อยกับหมูตุ๋นแล้ว
โอ้แต่ว่าอยู่เจ้าของเก่าเพิ่นนี่แม่เพิ่มทรัพย์
เพิ่มทรัพย์
เนี่ยแหละพี่น้องเอา
เอาอันใดผู้ใดมักกันซื้อใดก็จัดการเอาโลด
ครับผมเอา
มันอยู่กับเฮาเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเฮาเหรอแม่
ครับผม
แม่นบ่สั่นเอามาเบิ่งอัตลักษณ์มีลูกมาแล้วตัวหนึงเด้อเป็นตัวแม่
นี่แหละเอาเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง โทษพี่น้องเบิ่งบ่ควม้อ้างควมใหญ่
โอ ย ตาแต้ม
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจับ
ตาแต้มแก้มจ้ำเนี่ยพี่น้อง
แม่หนังนั่นห้างหยังนั่นห้างหยังนั่น
นี่ข้อสามอ่องผูกโบเด้อพี่น้องเด้อ
ห้างอีหยังนั่น
โอ้เขาเอิ้นห้างหยังล่ะพ่อ
ห้างเพิงไง
ห้างผึ่งใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
เอา
ถุงขาขาวพี่น้องนี่กีบเล็บกีบเท้าดีนะครับ
โน่น
นี่กีบเล็บกีบเท้าเพิ่นพี่น้อง
ม้วนมึงครึ่งบาทเหรียญ5 บาท 10 บาท
กำไรเก่ามีทั้งหลังเบิ่ง
โอ้เนี่ยสายเพชรอุดรพี่น้องเอ้ย
เนี่ยพี่น้องวงเขาอุ้มบาทเด้อพี่น้องเด้อวงเขาอุ้มบาทไปหูงอนฟอนล่ำมาพ่อเนี่ยหูงอนฟอนล่ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ
บ่งวน ซาลาฮิโยนี่เห็นบ่ขันเขาหนึ่งก็คือมีตัวหนึ่งเด้อ
ครับ เบิ่ง โอ้เนี่ยพี่น้องสังเกตได้ครับผม
อย่า ขันมีสองคันนี่
ครับ
ขันว่ามีลูกไว้แล้วตัวหนึ่งมูเจ้าอย่าไปเสีย อย่าไปเสียนายห้อย
ครับผมนี่โอ้หัวนี่สีทองเลยพี่น้องเด้อนี่
แม่นี่ขันเขา หมอทอง
สีทองนี่เบิ่งช่วงโตพี่น้องครับเบิ่งลำโตลำคิงเพิ่น
เอาเบิ่งลำตัว <laughs> เพิ่นห้องหาลูกเพิ่น
ว้าโถพี่น้องเอ้ย
เอาเบิ่ง แม่หมูตุ๋น
อ่างใหญ่บ่ใหญ่ก็ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เนี่ยโอ้
เอาไปรุ่น
เต้านมงามเด้อพี่น้องเด้อเต้านมงามเบิ่งท้ายใหญ่ครับผม
ได้ 35 ได้ 35มื้อแล้วมันบ่
ท้ายใหญ่ๆครับ ครับ
35มื้อย่างกี่ไร่ให้มันได้จัก50กว่ามื้อ60มื้อก็แห้งดีเป็น2
เนี่ย
เดือนเนาะ
เนี่ยอีกจัก10 กว่ามื้อเนาะพี่น้องก็จังเอาไปตรวจเบิ่ง
แม่นจัก10 กว่ามื้อก็จังว่ากัน
ว้าพี่น้องเบิ่ง
โอ้ยงามเพิ่นนะมัน
พูดนะ
จิ้มเพิ่นงามงาม
เนี่ย
กล้วย2จิ้ม
เบิ่งเลยล่ะพี่น้องเอาพ่อจุงมาจัดท่าบอกคะแนนพี่น้องเพิ่นบัดนี้ครับผม
มาล่ะมา
โอ้ ยมาเชื่องแท้ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ล่ะ
ไว้กล้วยข่อยแต่ละตัว
โอ้สวยมันทอย่องเองเลยมันบ่พ่อ
กล้วยข่อยแต่ละตัวขันมันบ่เชื่องบ่ฮู้นี่จักสิเอามาหยังล่ะ พุ่นคันกล้วยบ่เชื่องพุ่น
โอ
พ่อพ้ญแสงจันทร์พุ่น
ครับผม คือไปให้พ่อใหญ่แสงจันทร์โหลดมันบ่พ่อ
เฮ้บ เอา
พุ่น
กล้วยแม่นี่ความสูง
โชคพี่น้องเอ้ย
142บวกลบสถานะเพิ่นผสมสร้างอุดรได้35มื้อเด้อ
ครับ
เปิดคะแนนให้บุเจ้าต่อรองกันธรรมดาตามระยะทาง59คะแนน
ครับผม มีพี่น้องเปิดไว้59,000 บาทพี่น้อง
แมน
ท่วมหัวพ่อเกเด้อพี่น้อง
ข่อยบ่ได้ยกนี่
เนี่ย เพิ่นยกเองเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นยกเองนี่เบิ่งเวียงนั่นนั่นเห็นบ่
ครับผม เนี่ย โอ้
นั่นเห็นบ่นั่น
พูดนะ
ข่อยบ่ได้ยกนี่นี่
พูดนะ
นั่นเห็นบ่
พี่น้อง
ข่อยมีแต่สิดึงลงนี่เพิ่นยก
โอ้ นางงามพี่น้อง
พุ่นเห็นบ่ ข่อยบ่ได้ยกห่วย
นี่ครับ นี่
ไปล่ะ
ใหญ่ยาว
ปฏิดท้องมานี่ก็ เอ้ย สบายโกเลย
ใจเว้ย จัก 10 กว่ามื้อเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จังตรวจอุลตราซาวด์
คันผู้ใดบ่ลุ้นข่อยก็สิไว้แต่ลุ้น
เนี่ยแหละพี่น้อง
บัดนี้จะว่าพ่อใหญ่ไก่เปิดแพงเด้อ คันท้องมาแล้ว
<laughs> เอา ตอนนี้คือเอาเท่าไหร่ก็พ่อ
59
เนี่ย 59 เด้อพี่น้องเด้อ 59
นั่นล่ะเนาะ ติดท้องให้พ่อนี่ก็ขาย
เอา พ่อฝากหนะครับบัดนี้ เอา
เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อ พ่อทวี อำเภอเมืองขอนแก่น แล้วก็แม่ทองมีเด้อ อำเภอเมืองบึงกาฬ
ครับ
สิสัตว์สิเสื้อไง บักเพชรตะวันว่าซั่น ข่อยมักว่าซั่น เออ มักก็ตามใจเจ้า
ครับ
กันไปนั่นน่ะ กันผสมเรียบร้อยแล้ว อีหยังเรียบร้อย เบิดถ่ายวิดีโอไว้ให้ก็ไปส่งเพิ่น
ครับผม
เอา ให้ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คนเด้อ เงินแสนเข้าบ้าน เอาเงินล้านเข้าเฮือน สู่ผู้สู่คน
ครับผม
เอา กดติด อย่าฟ้าว กดติดตามหมู่ข่อยแน่เด้อ
ครับผม
ใกล้สิได้นั่นแล้ว ให้มันได้ยอด พอได้ค่านมหลานข่อยแน่
ครับผม
คนติดตามนั่นน่ะ กดปั๊บ บ่ได้มันสิมีบักสั่นบักกระดอกกระดิ่งอยู่ดอก
ครับผม
เข้ามาติดตามอยู่ใต้คลิปเนาะ
ครับผม ก็เบิ่งให้จบคลิปเนาะ
แม่น
เบิ่งให้จบคลิปพี่น้อง เอา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณ สวัสดีครับ สวัสดีครับ